จ้า สวัสดีจ้า มาจ้าแม่สิพามาเบิ่งนะคะ หลังจากที่แม่อ่านคอมเมนต์นะคะลูก เพิ่นก็ อ่า ถามแม่มาว่าเอาหินมาปูแล้วหญ้ามันบ่เกิดขึ้นมาบ่จ้าว่าซั้น อั่น แม่ก็ว่ามันเกิดอยู่เดะจ้า พอ พอถามเข้ามาแม่ก็สิเริ่มมาเบิ่งค่ะ นะคะ ก็รู้สึกว่ามันแทงขึ้นมาอยู่จ้า แต่ว่ามันก็บ่แทงขึ้นมาหนานะคะ เพราะว่าแม่ก่อนที่แม่สิเอาหินปูนี่ แม่เสียหญ้าออกก่อนแล้วก็ดึงหัวออกไป เป็นบางส่วนเนาะค่ะที่ว่าเห็นน่ะค่ะ แต่ว่าอยู่ข้างบ่ได้โกนแบบเลิกๆลงไปเนาะค่ะเนาะ ก็สิคงสิเหลือน่ะค่ะ มันก็สิแทงขึ้นมาคันมันฝนตกก็สิเห็นหลายอยู่จ้า เพราะว่าแม่บ่ได้เอาน้ำรดนะคะ เดี๋ยวแม่สิกลับกล้องให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ นี่จ้ะ ก็สิแทงขึ้นมาจั่งซี้จ้ะลูกเห็นบ่ นี่เนี่ยนะนี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ แทงขึ้นมานะคะ แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็สิจิ้มออกนะคะกับเนี่ยค่ะก็จิ้มออกบ่ยากดอกค่ะ แต่ว่าส่วนหนึ่งแม่ก็เสียออกก่อนที่แม่จะเอาหินปูนะคะเนาะ แม่ก็ได้จัดการออกไปครึ่งหนึ่งแล้วจ้ะ เพิ่นก็เลยสิก็ต้องเกิดเป็นมะฮ่องมะแฮงก็ธรรมดาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอันใดที่เราบ่ได้เก็บออกเป็นแบบว่าหมดปานใดน่ะค่ะนะคะ แม่ก็เฮ็ดเร็วเนาะค่ะเนาะ ก็เลยบ่ได้จิ้มออกปานใดจ้ะ แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ มันก็สิได้มีงานเฮ็ดงอกๆแงกๆเนาะค่ะเนาะ ดีกว่าบ่มีแนวเฮ็ด นี่จ้ะ มันก็สิออกมาแบบนี้แม่นบ่ แม่ก็สิใช้อันนี้ค่ะ นี่นี่ไขควงของเรานี่ล่ะค่ะ จิ้มลงไปแบบนี้เลยจ้ะหนู นี่จิ้มออกไปจั่งซี้เลยจ้ะ นี่ มันสิมีหัวแบบนี้จ้ะ นี่เห็นบ่นี่ มันสิเป็นหัวแบบนี้นะคะ ถ้าเอาหัวออกแบบนี้นี่มันก็บ่ขึ้นแล้วค่ะอันนี้ ถ้าสมมุติว่าขาดก็ขึ้นคือเก่าค่ะ เพราะว่ามันมีหัวนะคะเนาะ อันใดออกได้ก็ออกค่ะ อันใดออกบ่ได้ก็ขาด ยามมันป่งมาใหม่ก็จิ้มใหม่ล่ะค่ะ <laughs> ตามนั้นเลยนะคะ โอ้ เดี๋ยวกินน้ำแข็งใสก่อนเด้อจ้าแป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะ นี่ค่ะได้แล้วค่ะ น้ำแข็งใสผ่าน <laughs> อดบ่ได้ <laughs> งานยังบ่ทันได้ถึงไสอยู่ค่ะ <laughs> มือก็ดำเพราะมือเบิ่งดูมันมีถุงมือลืม ลืมซื้อค่ะ ออกไปก็ลืมซื้อ อืม เย็นชื่นใจดีว่ะ เนี่ย อืม สิได้เฮ็ดงานบ่ล่ะ ไว้ในห้องฟรีซก่อนเนาะ อืม อืม หวานชื่นใจดี จ้าพี่น้อง หลังจากกินนั่นไอ้นั่งกินนั่นน้ำแข็งใสแม่นบ่จ้า นั่นล่ะค่ะ ทีนี้กลับไปเบิ่งอั่นไอ้โทรศัพท์เจ้าของ หมดแบตค่ะพี่น้อง ก็เลยไปชาร์จแบตจ้ะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งต่อค่ะก็กลับมาว่าสิมาถ่ายนะคะ ว่าสิถ่ายกิมค่ะ แดดออกค่ะเฮ็ดทางนี้บ่ได้เลยจ้ะแดดคักแดดแน่ค่ะ แม่ก็เลยเบรกยาวเลยค่ะ เบรกไปออกไปข้างนอกค่ะพี่น้อง ได้อิหยังมาเดี๋ยวแม่สิพาเบิ่งนะคะ ว่าแม่ได้หยังมานะคะ มันเฮ็ดบ่ได้ค่ะพี่น้องมันร้อนนะคะ นี่ค่ะ กิมไปแล้วนี่จนแดดมันดูค่ะนี่ มื้ออื่นเช้าจั่งสิเฮ็ดได้นะคะเนาะ ตอนแลงๆก็สิเฮ็ดบ่ได้เพราะเพิ่นเฮ็ดงานอยู่จ้ะ นะคะ ตอนแลงก็สิได้เฮ็ดกับข้าวนี่ค่ะ มันก็สิแทงขึ้นมาจั่งซี้ล่ะจ้ะเห็นบ่นี่ นี่ แม่ก็สิมาเฮ็ดค่ะ เนี่ย หลายอยู่หลายอยู่ค่ะหม้องนี้หลายขึ้นมาหลายเติบอยู่จ้ะ นะคะ เพราะว่าหม้องนี้แม่บ่ค่อยได้เอาหัวอั่นหญ้าออกปานใดแม่ถากๆนะคะ มันก็ขาดนะคะ บ่ได้จิ้มหัวมันออกค่ะ แล้วมันก็ก็สิหมุนขึ้นมาจั่งซี้ล่ะจ้ะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ มันก็ยังห่างกว่าตอนที่ว่าอั่นเราบ่ถากมันนะคะ นี่ค่ะถ้ากินอั่นขึ้นมาเราก็จิ้มออกค่ะ จิ้มให้หัวมันออก ขึ้นมาใหม่ก็จิ้มใหม่ค่ะ ขยันขยันเฮ็ดออกก็ ก็สิหมดดอกค่ะนะคะ แต่ว่าหน้าฝนขึ้นมาอาจสิเกิดหนาจักหน่อยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้ฝนบ่ทันตกก็เป็นแบบมาฮ้องมาแฮงนะคะก็เฮ็ดได้ง่ายอยู่ค่ะสบายสบายอยู่ค่ะ นะคะ นั่นล่ะจ้ะหลังจากเบรกแล้วก็ออกไปข้างนอกค่ะพี่น้องออกไปร้านยี่สิบบาทนะคะ ไปหาซื้อ แนวมา อ่า แขวนค่ะ นะคะอยู่ข้างบนพู้นค่ะ เห็นบ่ค่ะ ค่ะ อยู่ข้างบนพู้นค่ะนั่นนะคะมีป้ายนะคะ แล้วก็สิได้ ได้พลานี่พลาสติกมาค่ะกล้วยไม้พลาสติกกล้วยไม้หรือมันดอกอิหยังก็บ่รู้ค่ะจ้ะ ถ้าว่ากล้วยไม้ก็บ่แม่นใบมันก็บ่คือกล้วยไม้ค่ะนี่ ได้มาสามสีนะคะ แล้วก็ได้อั่นแนวห้อยมาสองอันค่ะ แล้วก็ได้อั่น กระถางดอกไม้นะคะมา อันนี้แล้วก็ได้ต้นไม้นี่ค่ะต้นดอก ดอกอิหยังก็ค่ะนี่โอ๊ยลืมชื่อถามเพิ่นมาเนาะก็ลืมคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แม่คิดว่า อาจจะให้เพิ่นขึ้นไปนี่ค่ะนะคะให้เพิ่นขึ้นไปนี่ เพิ่นสิเป็นเคียเนาะค่ะเนาะเพิ่นสิขึ้นเคียแม่ก็สิปลูกใส่ต้นเสาต้นนี้ล่ะค่ะให้เพิ่นขึ้นมานี่เลยค่ะก็สิ อ่าส่วนไอ้ไอ้ไอ้พวกกระถางอันนี้แม่ก็สิหยับหยับออกมาข้างนอกนะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเพิ่นยาวขึ้นไปนะคะ แต่ว่าก็บ่แน่ค่ะ อาจสิเอาไปไว้มุมใหม่อีกนะคะ เปลี่ยนใจเรื่อยค่ะ กว่าสิเพิ่นสิยาวยาวนี่สงสัยสิอยู่หลายมุมอยู่จ้ะแต่ตอนนี้อยู่มุมนี้ไว้ก่อนค่ะ ตามสไตล์แม่นะคะ แล้วก็ได้ อ่า กระถางมาจากกระถางมาใส่นะคะ กระถางมาใส่ เอ่อ อยู่มุมสุดๆนะคะ สีเขียวนะคะ นะคะ ได้กระถางมาสุดใส่ใหม่นะคะ เพราะมันสูงเนาะค่ะเนาะ แล้วแม่ก็ย้ายกระถางดอกไม้อยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ อยู่มุมนี่นะคะ เอาไปไว้ทางเดียวกันดีกว่าค่ะ เนาะค่ะเนาะ นี่มันจะได้แบบงามๆสบายๆเนาะค่ะ บ่ต้องย่างก็สิบ่ได้เกะกะเนาะค่ะเนาะ นี่เอาไปไว้มุมนี้ ปล่อยให้เป็นกระถางดอกไม้ยาวไปเลยค่ะ เพราะว่าเขามักร่มค่ะ เขาบ่มักแดดค่ะ แดดโดนแดดก็สิ ใบก็สิแห้งค่ะ แล้วเอาตรงนี้มาไว้นี่หน่อยหนึ่งค่ะ นี่ นี่ค่ะ มักแดดบ่มักแดดก็บ่รู้ค่ะ แต่ว่าเอามาไว้แล้วนะคะ ซอบเบิ่งก่อนค่ะว่าเขาสิงามบ่ค่ะ เพราะว่าโดนแดดค่ะ คันบ่งามก็สิหยับคืนนี่คือเก่าล่ะค่ะพี่น้องนะคะ นี่ค่ะ ก็ถูออก เดี๋ยวบ่ทันได้ถูใหม่ มื้ออื่นจั่งสิมาถูนะคะ เพราะว่าแม่ขัดสีที่เขาเจ้าทาแล้วมันฟงออกน่ะค่ะ แม่ก็เลยขัดออกค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเอามื้ออื่นเช้ามาถูออกค่ะ ก็บ่ด่างแล้วค่ะนะคะ ถูประมาณสองสามรอบก็ก็เซาด่างแล้วจ้ะ นี่แหละค่ะ โอ้ย แห้งแล้งคักค่ะ หดแล้วก็แห้งเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง เนี่ยนะคะ ตอนเย็นๆจั่งสิหดนะคะ อากาศเย็นๆก่อนสิหด ก็หดตอนนี้บ่ได้ค่ะ ส่ำลวกค่ะ ต้นไม้ตายหมดนะคะ นี่ค่ะ ต้นไม้แม่ก็มีแค่นี้แหละจ้ะ ก็บ่ทันได้ใหญ่นะคะ ส่วนดอกดาวกระจายนี่ก็ยืดขึ้นมาจักหน่อยแล้ว แสงเทียนเราก็ยืดขึ้นหน่อยหนึ่งแล้วนะคะ ก็มีอยู่แค่นี้แหละจ้ะ จักสิว่าสิถ่ายอิหยังให้เบิ่งนะคะ เพราะว่าถ้าสิพาเฮ็ดกิ่มหญ้าก็คงบ่ได้ค่ะ เพราะว่ามันแดดคักค่ะพี่น้องนะคะ แม่ก็เลยขอถ่ายเบิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วเพิ่นก็มาเฮ็ด อั่น รางน้ำให้แม่อยู่จ้ะ ก็บ่ได้สะดวกปานใดนะคะ ที่จะถ่ายวิดีโอนะคะ เพราะว่า อ่า เอามาตั้งก็สิห่าเพิ่นมาเฮ็ดก็สิขวางกันค่ะ นั่นน่ะค่ะ ก็เลยเป็นว่าจับโทรศัพท์ถ่ายให้เล็กๆน้อยๆแถวนี้ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ พอบ่ อ่า เหงานะคะ นั่นน่ะค่ะ นี่ค่ะ พอได้ชมได้เบิ่งอยู่จ้า ส่วนลิ้นมังกรแม่ก็เริ่มติดแล้วจ้า นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่จะมาผูกอยู่ค่ะ เพราะว่าเราต้องมัด เพราะว่าเพิ่น เพิ่นบ่ทันได้แข็งแรงค่ะ เดี๋ยวแม่สิหาแนวมามัดนะคะ คงได้มัด มัดได้อยู่ดอกจ้ะ ตอนนี้ แถวนี้นะคะ เพราะว่า เอ่อ เริ่มมีร่มแหน่จักหน่อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ แม่มัดมาถึงนี่แล้วนะคะ เดี๋ยวแม่สิมัดอันนี้กับส่วนกิ่มหญ้าเดี๋ยวมื้อรุนดีกว่านะคะ นี่แม่มาหัดมาฮอดนี่แล้วจ้ะ มัดตรงใดที่มันเอนนะคะ ให้มันตั้งขึ้นจั่งซั้นจ้ะนะคะ แล้วพอเขามีรากออกมา เขาทรงตัวแล้ว เราก็ค่อยมาตัดฟางออกค่ะนะคะ นี่แหละจ้ะ ส่วนแนวมัดแม่ก็นี่ค่ะอยู่ในคุนี่ค่ะ แต่ว่ามันกรรไกรอะสงสัยสิอยู่ในบ้านจ้ะนี่ เพราะว่าเอาถือเข้าไปนำแล้วก็บ่ได้เอาออกมาค่ะ เดี๋ยวแม่เซาถ่ายแล้วก็สิ ขอโตมัดอันนี้แหละค่ะนี่นี่ค่ะ ตัวใดที่มันลุ่มๆนี่ค่ะมัดขึ้นนะคะ มันจะได้สวยงามค่ะ นี่ค่ะรอยหากออกแล้วเราค่อยมาตัดฟางออกนะคะ พี่น้องนั่นแหละเฮ็ดสวนแล้วนะคะเนาะก็มาเฮ็ดกับข้าวค่ะนะคะเทิงร้อนค่ะเบิ่งเหี่ยแม่จ้ะ เพราะว่าครัวมันบ่บ่ละมีหม้องระบายเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่จะให้เบิ่งค่ะว่าแม่เฮ็ดอิหยังนะคะ ทอดปลากับทอดมันนะคะนี่ค่ะ นะคะ พี่น้อง อาหารแลง เจ้านายเพิ่นนะคะ ปลากับมันฝรั่งค่ะ นี่แม่ก็เฮ็ดใส่ทอด พร้อมๆกันเลยค่ะคอยเฮ็ดเอาค่ะ แต่อากาศมันเอาแฮงเป็นตาหน่ายค่ะพี่น้องร้อนแฮงคักหลายค่ะนี่ นะคะ นี่ค่ะต้มมันจักหน่อยแล้วเราก็ค่อยมาเอาใส่กับแป้งจักหน่อยนะคะเนาะ นี่ค่ะ ให้สวยงามกรอบนอกนุ่มในค่ะ อาหาร ตอนเย็นของ คุณสามีค่ะนี่ค่ะ นะคะ จะกลับมือเดียวก็กลับบ่ได้เด้อค่ะมือหนึ่งจับกล้องพี่น้อง <laughs> โอ้ยทุลักทุเลเนาะค่ะเนาะค่ะ มีผู้ซอย มันเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ เอากลับก็สิไหม้แล้วเด้อจ้ะพี่น้องเอาค่อยเฮ็ดเอาเนาะค่ะเนาะอึ๊บเออจะตกเด้อจะตกเด้อ เสียวเสียวตกก็ลวกฮอดแม่พุ่นเดะนี่ นะคะ นี่ค่ะได้แล้วค่ะตรงนี้ เอาตรงนี้ลงก่อนค่ะ นี่จ้ะ มันเราก็ใกล้ได้แล้วจ้ะ ค่อยกลับเอา บ่อยากทอดแยกเนาะค่ะเนาะมันแบบว่ามันจ้อกันแม่จ้ะนี่เตาหนึ่ง มันจ้อกันค่ะ มันเฮ็ดบ่ได้ค่ะ กระทะก็ใบใหญ่ ก็เลยว่าเอาเอาลงนำกันโลดซั้นดอกเนาะค่ะเนาะ นี่ กินได้คือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะ โอเคนะคะพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องขอบคุณด้วยค่ะที่เข้ามาติดตามแม่เข้ามากดไลค์กดแชร์ กดติดตามแม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งต่อไปจ้าสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ